ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ ผมได้นำเอาพระกริ่งปวเรศนะครับพระกริ่งปวเรศ เขียนว่า ปออะไรนะพระกริ่งปวเรศป จร รัชกาลที่5นะครับ ครับนี่ด้านหลังนะครับ พระกริ่งปวเรศ ที่เห็นอยู่ในกรอบ ทองคำนะครับกรอบในทองคำแท้ฝังเพชร ไพรินครับที่เห็นอยู่ไพรินล้อมเพชรนะครับนี่เพชรนะเพชรแท้นะครับแบบมันจะมองเห็นอยู่ครับเป็นเพชรแท้ แล้วพระนี่เป็นเนื้อทองคำแท้นะครับ ทองคำแท้สร้างสมัยรัชกาลที่5นะครับรัชกาลที่5เป็นพระกริ่งปวเรศเนื้อทองคำที่บางท่านบางคนอาจจะไม่เคยเห็นมาเลยนะครับเป็นทองคำนะครับกรอบ สวยงาม เป็นทองคำนะครับ ทองคำแท้ ดูฝีมือช่างหลวงสมัยรัชกาลที่5ครับฝังเพชรนะครับ องค์พระนี่ก็เป็นพระกริ่งปวเรศนะครับ เนื้อทองคำดูด้านหลัง ห่มคลุมนะครับห่มคลุมแล้วเขาจะ ปั๊มไว้เลยนะครับปวเรศ ป อะไร กริ่งปวเรศ
เนี่ย
เขาเขียนอักษรย่อไว้เห็นหรือเปล่าครับ
งาน มันไม่เลย
ร5เขาเขียนไว้นะครับเขาเขียนว่าร5ปวเรศร5ที่หาดูหาชมยากนะครับผมเห็นมีของนักการเมืองท่านหนึ่งนะครับเหมือนของผมนี้แหละของนักการเมืองท่านหนึ่ง ราคาถึง50 ล้านบาทเป็นของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมองค์นี้ก็ของแท้นะครับแต่ส่วนมากไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนแม้แต่เซียนใหญ่ยังไม่เคยเห็น เป็นเนื้อทองคำครับ กรอบ ทองคำแท้ฝังเพชร ที่เห็นนี่เป็น ไพรินแท้นะครับไพรินนะครับ งดงาม ดูแสงของเพชรนะแวบแวบยิบยับยิบยับเห็นหรือเปล่าครับ สุกเป็นประกายเลย ก็ฝากท่านใดสนใจนะครับสนใจสอบถามได้นะครับ 094-620-4471 นะหรือแอปไลน์มาได้ครับเบอร์นี้เลย ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจสอบถาม โทรมา หลังไมค์ได้เลย 094-620-4471 ครับดูครับความงดงามของพระทองคำองค์นี้นะครับ อยู่ในกรอบเงินฝังเพชรแท้ สวยงามมากครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ